ชาวโลกที่พ่อเลี้ยงมาอย่างจิตใจชาวไซย่าครับผม
อ่าฮะ
จิตใจแบบดาวไซย่า เลี้ยงมาด้วยการต่อสู้ทั้งนั้น หมัดศอกปึ๊บปึ๊บคำพิษอย่างปักปักรัวหมัดชุดเป็นคอมโบ เคยโดนครั้งหนึ่งพ่อมารับแล้วไม่เจอโดนอะไรรู้ไหมปึ๊บพอเจอพ่อเท่านั้นแหละพ่อพูดด้วยความรักและหวังดีเฮ้ยมึงไปอยู่ไหนมาปึ๊บเข้ามารัวหมัดปั๊บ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  รู้จักยิบมันแบบนั้นเลยแต่นี้วิธีล้วงปั๊บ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 อาจารย์ห้องปกครองงงหมดงงในความอะไรรู้ป่ะงงในความรักที่ให้พ่อมีต่อลูกมันเป็นวิถีของชาวไซย่าไงอ่า
อ่าอ่า
ตั้งแต่วันนั้นพี่รู้ได้เลยว่า พ่อบอกพี่ว่าอะไรรู้ป่ะ รู้ไหมที่พ่อต่อยไปเนี่ยพ่อเจ็บ
อืมอืม
เจ็บที่ไหนแล้วพ่อ
อืม
อ๋อเจ็บที่มืออ่ะกูต่อยมึงที่หัวมือกูก็เจ็บ
อืม
ดึงจริงๆก็อยากจะถามพ่อไปแล้วพ่อต่อยทำไม แต่
หนูอยากถามพี่คำหนึ่ง
ฮะ
พี่ไปหาหมอไหม
ไม่ครับ
<laughs>